ร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี พาร์ทเลทเจ็ดมีราคาตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero Destiny วันนี้พี่จะมารีวิวคลาสทุกคลาสใน map นี้นะครับ พี่จะแบ่งเป็นสอง part เนื่องจากพี่จะพูดถึง Passive Skill หรือสกิลติดตัวของแต่ละคลาสด้วย แล้วก็อธิบายเรื่องสกิล Awake ว่ากดแล้วได้อะไรบ้างอ่ะอ่ะเริ่มกันเลยที่คลาสแรกอ่าพี่จะอธิบายถึง Passive Skill ก็คือ เวลาเราใช้คลาสนี้ปุ๊บ เราจะได้ค่าสถานะของอันนั้นมาเลยอ่ะอย่างนี้เข้าใจตรงกันนะอ่ะก็คือเราใช้คลาส Esper สกิลติดตัวของมันก็คือลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่นะครับ ต่อมาสกิล Q เป็นการบิน เป็นการลอยตัวบนอากาศนี้ จะเสีย stamina ห้ารัวๆอ่าหนึ่งวิพี่น่าพี่คิดว่าน่าจะเสียประมาณสักสามสิบอ่าสามสิบ stamina ต่อมาเป็นสกิล E ครับสกิล E เป็นการปล่อยลูกชิ้นลูกชิ้นหินหินนี้เนี่ยปล่อยหินเอาไว้ข้างหน้านี้หินเป็นในทางที่เราเลือกไปยิงไปนู่นก็ได้นะอ่าต่อมาเป็นสกิล R อ่าปุ๊บกดปุ๊บอ่ะนี่มันจะเรียกเป็นเอ่อเหมือนวังวนพายุวังวนอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงละจะเป็นวงแบบนี้แล้วก็จะโดดศัตรูเข้ามาตรงกลางนี่ชึบอ่าต่อมาสกิล C ครับสกิล C ก็นี่เป็นคลื่นพายุไซโคอย่างนี้อ่าต่อมาสกิล F ก็คือปล่อยลูกชิ้นยักษ์หรืออุกกาบาตยักษ์ลงมาอย่างนี้ตู้มเปิด combo ของเอสเปอร์ไม่มีอะไรมากครับก็คือเอ่อมันไม่ค่อยใช้สายบวกด้วยสิถ้าเรายิงไปอย่างนี้ปุ๊บอ่ะแล้วเราวิ่งไปรวบมากดสกิล C แล้วก็ F อ่าแล้วก็วิ่งออกนี่นี่เลยสำหรับใครที่เพิ่งฟาร์มแรกๆก็ลองใช้ combo แบบนี้ดูครับมันจะง่ายกว่าเวลาฟาร์มแล้วก็เร็วกว่าแต่ถ้าใคร เอ เอฟ เค ก็แนะนำให้บินขึ้นไปบนหัวมันเนี่ยบนหัวมันเนี่ยถ้าใคร stamina ยังเออ stamina เยอะนะแต่ถ้าใคร stamina น้อยพี่ก็แนะนำให้ใช้เป็น E C F อย่างนี้มันจะถึงเห็นไหมอ่าไม่ถึงแฮะแต่ก็เกือบถึงอ่าเห็นไหมแล้วก็ปล่อยเป็นสกิล E อย่างเดียวก็ได้ครับแต่ว่าจะนานหน่อยอ่าเราพูดเราไปพูดถึงสกิล Awake ของ Esper อ่าสกิล Awake ก็คือกดปุ๊บเราจะได้ค่าอัตราคิทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างในคลิปที่แล้วที่พี่แนะนำเรื่องอุปกรณ์สวมใส่ไปก็คือให้ใช้เป็น Alien Eye เนื่องจากบวกอัตราคิ สี่สิบเปอร์บวกกับสกิล Awake ของ Esper เลยทำให้เป็นอัตราคิ เก้าสิบเปอร์อ่ามันจะแรงมากพี่ถึงแนะนำไม่ใช่อย่างนี้ไปที่คลาสต่อไปนะครับชึบ ที่จะรีวิวเป็นสอง part ก็คือ part นี้ก็จะเป็นคลาสขาว ต่อไปก็คลาสเขียว เออ คลาสหน้าจะเป็น class class rare class น้ำเงิน แล้วก็ class legend ก็คือคลาสส้ม class god ก็คือ class mythic ครับ class ม่วง นี่สกิล passive ของไซบอร์กก็คือทำให้เรารี stamina ได้ regen stamina ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไม่แน่ใจว่า เวลาเราใช้ไอ้พวกสกิลปุ๊บแล้ว stamina เราหมดเนี้ยมันจะรีให้เราแบบเด้งปุ๊บเต็มเลยไหม เพราะพี่ไม่ค่อยได้ใช้ไซบอร์กเท่าไหร่แต่พี่ว่าน่าจะรีเร็ว อ่าต่อมาเป็นสกิล Q จะเป็นการกระโดด พุ่งโดดไปอย่างนี้ เห็นไหม อ่าเป็นสกิล mobility ของแต่ละตัวอ่าจะไม่เหมือนกันต่อไปสกิล E ครับนี่โดดไปต่อยข้างหน้าโป๊ะอย่างเงี้ยนี่ ทำ damage ตัวที่เราพุ่งผ่านอ่าอย่างนี้เลยจะคล้ายๆสกิล R ของ Watchdog นี่ปุ๊บปล่อยโป๊ะ ไม่โดน ต่อมาสกิล R นี่ปล่อยคลื่นพลังไปอย่างนี้ยิงเป็น ลูกคลื่นพลัง อ่า ยิงให้ดูไปชึบนี่ cooldown จะนานมากครับหกวิโหเป็นสกิลไกลเอสกิล ระยะไกลที่ cooldown นานมากต่อมาสกิล C ครับเป็นการพ่นไฟไปข้างหน้าทำ damage รัวๆนี่ ชึบนี่ อ่าต่อมาเป็นสกิล F อ่าสกิล F คือการปล่อยคลื่นพลังไปข้างหน้าอย่างนี้มันจะกว้างมากเลยนะไกลมากเลยปุ๊บตุ้มเห็นไหมอ๋ออันนี้พี่ เล็งผิดไปหน่อย อ่า ต่อมาสกิล Awake ของไซบอร์กก็คือเพิ่มกดแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็จะเพิ่ม damage ให้เราเอ้ยไม่ใช่เพิ่ม speed ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่านี่ ตามนี้เลย อ่าพี่จะพูดถึงเรื่องเอ่อคนที่อยากเล่นกับพี่หน่อยละกันแล้วพี่จะ ไม่เพิ่มใครเข้า วี ไอ พี นอกจากรุ่นน้องที่พี่รู้จักก่อนที่จะ ทำ YouTube อ่าเพราะเคยเล่นกันก่อนแล้วนี้แล้วนะครับ อ่าไม่ต้องทักมาว่าแบบให้พี่เพิ่มเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี เพราะพี่ไม่ได้เพิ่มใครเลยอ่าตามนี้นอกจากน้องพี่ที่พี่รู้จัก ส่วนเรื่อง Discord พี่จะแจกตอนพี่พัน sub ครับแล้วก็รอพี่รอแอดมินพี่ทำระบบ Discord ด้วยอ่า มาต่อมาสกิลไอ้คาร์ดเอเลียนสกิลติดตัวก็คือรีเลือด อ่าจะรีเลือดเร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พูดนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายกว่า นี่คือสกิลติดตัวนะครับต่อมาสกิล Q แต่พี่กดใช้ไปเมื่อกี้นี้ก็คือการ warp warp ไปในทิศทางที่เราเลือก warp นี้เลยฟุบนี่ จะยืนบนอากาศได้แป๊บหนึ่ง ต่อมาสกิล E เป็นการปล่อยคลื่นพลัง ลูกพลังเหมือนสกิล อาร์ จี Not เมื่อกี้เลย แต่ cooldown เร็วกว่ามากนี่เห็นไหม cooldown แค่สองวิ ระเบิดอ่ะทะลุ <laughs> รอดวางขาไปชุบตุ้มนี่เลยเห็นไหม ต่อมาสกิล R เป็นการปล่อย คลื่นพลังไปอีกเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นคลื่นพลังที่วงกว้างนี่ เหมือนเป็นเครื่องคลื่นพลังจิต <laughs> เราเป็นสกิล C ก็คือรีเลือดรีเลือดให้เราอ่ารีเลือดเลยแบบรีเลือด เด้งแบบเด้งเป็นข้อรอบเป็นแข้ง <laughs> cooldown หนึ่งนาที cooldown นานมากครับพี่ถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สกิล C เอ้ยไม่ใช่สกิล พี่ไม่แนะนำให้ใช้คลาสเอเลี่ยนเท่าไหร่แต่ว่าใครแบบโอ้โหเกินจริงก็เอเลี่ยนก็ได้ครับ อ่าต่อมาสกิล F จะเป็นการยิงคลื่นพลังเหมือน Genos สกิล F เมื่อกี้นี้เลยปุ๊บตู้มไปอย่างนี้เห็นไหม จะไกลอ่า นี่พี่แนะนำไม่ใช้เป็นเอ่อ combo พี่ลืมแนะนำ combo ไซบอร์กไปเพราะพี่ไม่ค่อยได้เล่น ถ้าเราจะ เอ เอฟ เค ให้เรายิง R ไปอย่างเดียวอ่า ไม่แน่ใจว่าระยะ F มันจะถึงหรือเปล่าถ้าตรงอยู่ตรงนี้นะ นี่ combo ของเอเลี่ยนก็คือให้เราเข้าไปโนเนียกับมันเข้าไปวิ่งปาระเบิดเนี่ยแล้วก็สกิล R ปุ๊บอ่าอย่างนี้แล้วก็กด F ไปพอเราใกล้ตายแล้วกด C ครับ อ่าต่อมาสกิล Awake หรือสกิล G ก็คือกดปุ๊บเราจะเพิ่ม damage ให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีกให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราไปคัดต่อไปกันเลยครับ พี่ว่าพี่ช้าแล้วนะพี่เริ่มทำช้าแล้ว ต้องไปเร็วหน่อยนึงแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปปุ๊บ ไปเรื่อยๆครับคลิปโอ้ยนะ นี่รีวิวไปแล้ว อ่ะมา Superhuman อ่า passive skill ของ Superhuman เพิ่ม damage ให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาแบบดื้อๆเลยได้ปุ๊บเราเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ทั้งต่อยทั้งสกิล แต่ถ้าเราเปลี่ยน class skill ติดตัวก็จะเปลี่ยนไปตามคลาสที่เรามีอ่ะตามนี้มันจะไม่ติดตามไปนะ อ่า สกิล Q ของ Superhuman คือการโดดขึ้นไปข้างบนนี้ฟึบเหมือนไซบอร์กเลย อ่าสกิล E จะเป็นการ กระโดดเหมือนกันแต่ว่าจะทำเป็นคลื่นกระแทกอย่างนี้ตู้มอย่างนี้นะก็จะทำ damage โดยรอบ นี่ต่อมาสกิล R ก็คือทุบพื้น ก็จะทำ damage โดยรอบตัวรอบตัวเลยนี่เห็นไหม นี่ แต่เมื่อกี้ระยะไม่ถึงนี่ได้ไงก็ไม่รู้นะ ต่อมาสกิล C ก็คือการต่อยรัวๆครับเหมือนจีนอสพ่นไฟ เหมือนสกิล C จีนอสเลยแต่พี่ว่าอันนี้น่าจะแรงกว่า ต่อมาสกิล F อ่าสกิล F จะเป็นการปล่อยมาจริงจังแล้วก็เป็นคลื่นกระแทกออกไปนี่ ตุ้มนี่อย่างนี้เลยเห็นไหม อ่าพี่แนะนำให้ใช้เป็นคลาสนี้นะครับสำหรับใครที่เกลือไม่ก็เอสเปอร์อ่า ถ้าใครดวงดีหน่อยก็นินจาแองเจิลแล้วเอสเปอร์อย่างที่พี่แนะนำไปต่อมาสกิล G ปุ๊บกดปุ๊บลด damage ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเห็นไหมว่าเราจะโดน damage น้อยลงอ่า นี่เลยไปที่คลาสต่อไปครับเดี๋ยวพี่กดไปซูมเลย พี่อาจจะ stream เกมนี้นะแต่เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าสภาพแวดล้อมบ้านพี่มันโอเคไหม ที่พี่ไม่ stream ก็มีเหตุผลเดียวก็คือเสียงรบกวนมันเข้าเยอะมากพี่ก็เลยไม่อยาก stream ต่อมาคลาสนินจาครับอ่าคลาสนินจา สกิลติดตัวของมันก็คือเพิ่มอัตราการหลบให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็เพิ่มคีให้เราอัตราคี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็จะมี skill พิเศษของมันก็คือการชักดาบออกมาฟันมาขึ้นอย่างนี้อ่าในคลิปที่แล้วก่อนอันนี้พี่บอกผิดไปว่า strength เอ AGI ต้องถึงหนึ่งแสนถึงจะฟันเป็นคลื่น แต่จริงๆแล้วมันต้องถึงหกแสนถึงจะฟันเป็นคลื่น กด N เพื่อชักดาบแล้วก็ฟันเป็นคลื่นนะครับ อ่าต่อมา skill Q ก็คือเป็นการโดดพุ่งไปข้างหน้าอย่างนี้ โดดพุ่งไปอย่างนี้เลย skill E คือการปาดาวกระจาย ปาปาดาวกระจายอย่างนี้ฟุบนี่ตู้มไปอย่างนี้เลยชึบนี่เลย ต่อมาเป็น skill R ครับ นี่ฟันเป็นคลื่นดาบออกไป อ่า ฟันแบบไกลมากเห็นไหมว่ามันไกลไปนู่นเลย ไปไกลมากอ่าถ้าเราฟาร์มดีๆก็ฟันไปอย่างนี้ชึบ นี่ต่อมา skill C ครับเหมือน skill R เลยแต่จะใกล้กว่าแล้วก็ไปเร็วกว่านี่เห็นไหม อ่า นี่เห็นไหมจะ cooldown เร็วกว่านี่ต่อมา skill F ชึบ เป็นฟันเป็นคลื่นดาบโดยรอบตัวนี่ เรื่อง combo พี่พี่ว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นแต่พี่แนะนำเป็นให้เราปาแบบระยะ skill ระยะไกลปุ๊บเนี้ยแล้วเราก็วิ่งเข้าไปชาร์จก็ นี่ skill ไปรัวๆเลย ต่อมา skill G หรือ Awake ของนินจากดปุ๊บ เพิ่ม speed ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเราจะวิ่งเร็วขึ้น อ่าแล้วก็อัตราเพิ่มอัตราหลบหลีกให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจะพิ้วขึ้นพิ้วมาก อ่า จุกแบบจุกเลยด้วยโดน damage อ่าต่อไปเราไปที่คลาสต่อไปกันเลยครับอ่าต่อไปเป็น Watchdog นะ เป็นคลาสที่พี่ไม่ค่อยแนะนำอืม เรามาสุ่มกัน ชึบ ชึบ เอ่อ เรื่องเวลาพี่เข้าเซิร์ฟปกติอ่ะช่วงเวลาไหนก็คือช่วงนี้พี่อาจจะยังไม่ได้เข้าเพราะพี่จะฟาร์ม ให้ถึง rebirth สิบห้าแล้วก็ทำคลิปให้เราเข้าจะจะทำคลิปให้ดูว่า rebirth สิบห้าแล้วจะฟาร์มเร็วแค่ไหนอ่า พี่ต้องรีบบ้าฟาร์มก่อน เอ่อ skill passive skill ของ Watchdog ก็คือ เมื่อเราได้มันมาแล้วเราจะสามารถรี stamina เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอัตราหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า skill Q ก็คือเพิ่ม speed ให้เรา น่าจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ต่อมา skill E เป็นการข่วนไปข้างหน้านี้ damage ก็ประมาณช่วง หนึ่งช่วงแขน <laughs> นี่เห็นไหมมันจะไปไกลนิดนึง อ่าที่ถึงไม่ค่อยแนะนำเพราะระยะมันใกล้เกิน ต่อมา skill R ครับ skill R เป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้า ชุบ นี่เหมือนต่อยไซบอร์กเลย แต่ cooldown เหมือนเออมันจะพุ่งไกลกว่าไม่ใช่ cooldown skill C จะเป็นการเพิ่มอัตราหลบหลีกให้เราหรือล่องหนแบบเราจะไม่โดน damage เลยในช่วงระยะเวลานั้นระยะเวลาหนึ่งเห็นไหม จะหายไปเลย นี่จะไม่โดน damage จากพวกมอน ต่อมา skill F ก็คือเอ่อให้เราหาเป้าสักเป้าหนึ่งอย่างนี้ เราก็กด F ปุ๊บมันก็จะล็อกอ่ะแต่นี้มันล็อกตัวท้ายนี่เห็นไหมมันก็จะควรทำ damage รัวๆนี่เลย อ่า skill G ของ Watchdog ก็คือ อ่า skill Awake ของมันกดปุ๊บ อ่า เราจะได้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage แบบดื้อๆเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่ เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า ตามนี้ แล้วก็คลิปหน้าพี่จะพูดถึงอีกคลาสที่เหลือแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อ่า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ